นายวัฒนาเมืองสุขได้แสดงความซึ้งใจต่อน้องเฟย์ผู้เป็นบุตรสาวนะครับที่สู้จนทำให้พ่อได้รับอิสรภาพหลังจากถูกกดดันให้เดินทางไปต่างประเทศจนไม่ได้พบหน้ากันครับ นายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และแกนนำพรรคเพื่อไทยโพสต์ เฟซบุ๊ก ล่าสุดนะครับภายหลังจากได้รับการประกันตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยใช้ชื่อหัวข้อว่าเมื่อผมไม่ได้เจอลูก โดยนายวัฒนาระบุว่าภายหลังจากได้รับอิสรภาพบุคคลแรกที่ควรจะได้เห็นหน้าก็คือนางสาววีรดาเมืองสุขหรือว่าน้องเฟย์ผู้เป็นบุตรสาวแต่กลับไม่ได้พบหน้ากันทางทางที่ข้อเรียกร้องของบุตรสาวประสบความสำเร็จแล้วเนื่องจากมีรายงานนะครับว่านางสาววีรดานั้นต้องเดินทางไปต่างประเทศอย่างเร่งด่วนจากการกดดันของญาติ นายวัฒนาเปิดเผยว่าเมื่อโทรศัพท์ไปหาบุตรสาวบุตรสาวได้ร้องไห้และขอโทษที่ไม่ได้ไปเยี่ยมตามสัญญาเพราะต้องเดินทางไปฮ่องกงพร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้และรู้สึกเช่นกันว่าได้ติดหนี้น้องเฟย์ที่ได้เสียสละตัวเองเพื่อเขาเป็นคนสำคัญที่สู้จนทำให้พ่อได้รับอิสรภาพ นายวัฒนายังได้เล่าเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนนะครับและการอดอาหารประท้วงโดยระบุว่าเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่เขาไปรายงานตัวที่มทบสิบเอ็ด ตามคำสั่งคสช.นะครับเจ้าหน้าที่นั้นได้ให้กรอกแบบฟอร์มรายงานตัวจากนั้นนำตัวไปควบคุมโดยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาจนกระทั่งเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจึงมีนายทหารพระธรรมนูญมาแจ้งข้อหานะครับว่าการที่แสดงความเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก คือการเคลื่อนไหวทางการเมืองอาจเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งคสช.จากนั้นได้นำตัวไปควบคุมต่อที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเขายืนยันว่าไม่ได้ทำผิดคสช.จึงไม่มีอำนาจควบคุมตัวนายวัฒนาจึงประท้วงด้วยการอดอาหารตั้งแต่ถูกควบคุมตัวที่มทบสิบเอ็ด เป็นต้นไปจนกว่าจะได้รับอิสรภาพจนกระทั่งถูกนำตัวกลับไปนำตัวไปที่มทบสิบเอ็ด อีกครั้งนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเวลากลางวันจึงเริ่มรับประทานอาหาร นายวัฒนากล่าวในตอนท้ายว่าไม่แปลกใจเมื่อเห็นข่าวว่าผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ให้สัมภาษณ์ว่าหากในวันรุ่งขึ้นยังไม่รับประทานอาหารตามที่หน่วยจัดไว้ให้จะถือว่ามีเจตนาประท้วงซึ่งท่านจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั้นเสียดายที่ปล่อยตัวเร็วไปหนึ่งวันไม่เช่นนั้นเขาคงมีคดีเพิ่มอีกหนึ่งคดีคือการแสดงความคิดเห็นยังกลายเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองได้และทำไมการไม่รับประทานอาหารจะเป็นการขัดคำสั่งคสช.ไม่ได้อำนาจมีอยู่ในมือแล้วจะทำอะไรก็ว่าไปเลย